Android Auto Thailand สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูรีวิวการติดตั้งนะคะ จอ Android ค่ะ กับรถกระบะนะคะ ตัวนี้เป็นกระบะ MG Extender นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นกระบะของ MG ค่ะ การติดตั้งนะคะ ตัวนี้ก็เป็นขนาดจอ 10 นิ้วค่ะ ลูกค้ามาเลือกติดเป็นจอ Android พร้อมกล้องรอบคันนะคะ ตัวนี้ก็คมชัดมากเลยนะคะ อันนี้เราก็ calibrate เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำให้เราถอยระยะการจอดนะคะ ได้ง่ายขึ้นค่ะการขับนะคะ มองเห็นทุกมุมมองเลยค่ะ ของรถค่ะ กดดูแบบ 3D ก็ได้นะคะ หมุนไปรอบคันค่ะ ค่ะ ด้านหน้านะคะ ดูได้แบบหลายมุมมองนะคะ โอเค การใช้งานนะคะ เราก็แค่แชร์ Hotspot ให้จอนะคะ เราสามารถใช้งานแอปต่างๆ ได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น YouTube ตัวที่ไม่มีโฆษณาค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ คมชัดมากค่ะตัวนี้ค่ะ ภาพละเอียดมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ FWIP TV ค่ะ ก็จะเป็นแอปดูฟรีทีวีนะคะ ทีวีออนไลน์ค่ะ ช่อง 3579 เราสามารถดูผ่านแอปนี้ได้เลยนะคะ เพียงแค่กดทดลองฟรีค่ะ เราก็เลือกช่องที่เราต้องการได้เลยนะคะ เปลี่ยนช่องได้นะคะ กดกลับค่ะ แล้วก็เลือกช่องค่ะ
บนเวที
ช่อง 7 นะคะ
เช็คความเรียบร้อยของน้องที่สอง
ดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมนะคะ ผ่าน Play Store ค่ะ ล็อกอิน Gmail เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี Netflix ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ มีบัญชีอยู่แล้วสามารถเข้าใช้งานได้ค่ะ อีกทั้งยังรองรับทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ ปรับลูกเล่น DSP ได้หลายแบบนะคะ เลือกแบบที่เราต้องการได้เลยค่ะ ลำโพงสามารถเปลี่ยนลำโพงได้นะคะ ให้อยู่ตำแหน่งกลางได้ค่ะ Google Map ค่ะตัวนี้ค่ะ FM นะคะตัวนี้
นะครับก็คือ
ล็อกคลื่นได้นะคะ
การทำ MOU บันทึกข้อตกลงนะครับ ในระดับประเทศ
พอเราใส่กล้องถอยนะคะ ภาพก็จะตัดไปที่กล้องถอยค่ะ ภาพถอยนะคะ ก็จะแสดง เลือกได้เลยค่ะ ว่าเราต้องการเนี่ยค่ะภาพถอยจะเป็นแบบนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น 360 แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นภาพถอยนะคะ ตัวนี้องศากว้างมากๆค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ใช้รถ MG Extender ค่ะ สนใจติดตั้งจอ Android พร้อมกล้องรอบคันสามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line ID @CarCamKorea ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ